ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตอนที่ 409 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิดมาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตนและเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ตื่นจากอะไรก็ตื่นจากอกุศลมูลทั้งปวงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ที่เรานั้นเชื่อมั่นในพระตถาคตเจ้าจึงได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมตามพระธรรมคำสอนซึ่งขณะนี้ได้ศึกษาในสภาสวะสังวรสูตรโดยย่อแต่ก็ได้มีส่วนแห่งการขยายบางส่วนอยู่นะคะในขณะนี้ได้ศึกษาในหัวข้อที่6อยู่นะคะอาสวะที่พึงละได้ด้วยการบรรเทาซึ่งมีเรื่องราวในการตรึกตรองของพระมหาสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้อัญเชิญมาร่วมกันศึกษาเราจะเห็นถึงกระแสแห่งสังสารวัฏของพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐสุดนั้นกว่าจะมาถึงวาระของการไหลไปแห่งกระแสปฏิจจสมุปบาทที่เป็นฝ่ายนิโรธะก็จนถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขะ 2,600 กว่าปีมานี้เองนะคะสังสารวัฏอันยาวไกลกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทของพระองค์นั้นก็ไหลไปแล้วแล้วเล่าเล่าแม้ว่าจะได้มีการกระทำกิจในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับก็ไม่สามารถจะถึงที่สุดทุกข์ได้จนกว่าจะถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขะค่ะเมื่อพระองค์นั้นได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วจึงได้นำพระธรรมคำสอนและข้อปฏิบัติของพระองค์นั้นมาให้เราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาและปฏิบัติตามเพื่อพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะขณะนี้ก็มาศึกษาต่อในเรื่องของการบำเพ็ญวิเวกในขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์ค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าแม้เราเมื่อเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ก่อนตรัสรู้นั้นเองได้มีความดำริดังนี้ว่าเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและป่าเปลี่ยวยากที่จะเป็นอยู่ได้ในภาวะที่โดดเดี่ยวความสงัดกายยากที่จะทำได้ยากที่จะยินดีได้ป่าทั้งหลายประหนึ่งว่าจะชักพาใจของภิกษุผู้ยังไม่ได้สมาธิให้เขวไป ดูก่อนพราหมณ์เรานั้นได้มีความดำริดังนี้ว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีกายกรรมไม่บริสุทธิ์เสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยวสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นย่อมเรียกร้องความกลัวและความขลาดอันเป็นอกุศลเพราะโทษของตนคือมีกายกรรมไม่บริสุทธิ์เป็นเหตุส่วนเราหาใช่ผู้มีกายกรรมไม่บริสุทธิ์เสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและป่าเปลี่ยวไม่ เราเป็นผู้มีกายกรรมบริสุทธิ์ พระอริยะเหล่าใดมีกายกรรมบริสุทธิ์ย่อมเสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยวบรรดาพระอริยะเหล่านั้นเราก็เป็นพระอริยะองค์หนึ่งดูก่อนพราหมณ์เราเห็นชัดซึ่งความมีกายกรรมอันบริสุทธิ์นี้ในคนจึงถึงความเป็นผู้มีขนเรียบโดยยิ่งเพื่ออยู่ในป่าพระองค์นั้นมีความฉลาดในการตรึกตรองในธรรมะอันสูงสุดนะคะจึงสามารถแยกแยะได้ว่าบุคคลผู้ไม่บริสุทธิ์ด้วยศีลนั้นอยู่ในป่าก็ต้องมีความหวาดหวั่นหวั่นไหวด้วยอกุศลที่ได้ทำเอาไว้ส่วนพระองค์นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยศีลจึงสามารถที่จะอยู่ในป่าโดยมีขนเรียบนั้นก็คือไม่มีความหวาดหวั่นด้วยอกุศลมูลภายในใดๆเลยเพราะบุคคลที่มีความหวาดหวั่นหวั่นไหวนั้นก็ด้วยเหตุแห่งกิเลสภายในที่มีกำลังหวั่นไหวกลัวสรรพสัตว์ทั้งหลายกลัวบุคคลอื่นทั้งหลายจะรู้ในความที่ตนนั้นเป็นผู้ทุศีลและความไม่บริสุทธิ์แห่งกายกรรมวจีกรรมที่ได้ทำไว้แล้วนั่นเองนะคะจะเป็นตัวกระตุ้นให้กิเลสภายในเข้าถึงความหวั่นไหวไม่สามารถที่จะเป็นผู้มีขนเรียบ ดังเช่นพระมหาโพธิสัตว์ได้เลยค่ะดูก่อนพราหมณ์เรานั้นได้มีความดำริดังนี้ว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ข้อความละมีมโนกรรมไม่บริสุทธิ์ข้อความละมีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ข้อความละมีความอยากได้มากมีราคากล้าในกามทั้งหลายข้อความละมีจิตพยาบาทมีความดำริในใจชั่วข้อความละอันถีนามิทะกรุ่มรุมแล้วข้อความละฟุ้งซ่านมีจิตไม่สงบระงับข้อความละมีความสงสัยเคลือบแคลงข้อความละยกตนข่มผู้อื่นข้อความละเป็นผู้หวาดหวั่นมีชาติแห่งความขลาดข้อความละปรารถนาลาภสักการะและความสรรเสริญข้อความละเป็นผู้เกียจคร้านมีความเพียรเลวทรามข้อความละมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะข้อความละมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดข้อความละมีปัญญาทราม บ้าน้ำลายย่อมเสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยวสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นย่อมเรียกร้องความกลัวละความขลาดอันเป็นอกุศลเพราะโทษของตนคือโทษแต่ละอย่างดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ ความเป็นผู้มีปัญญาทรามและบ้าน้ำลายเป็นเหตุส่วนเราหามีโทษเหล่านั้นไม่ดังที่กล่าวไปแล้วนะคะปัญญาทรามบ้าน้ำลายเสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยวไม่เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณก็คือตรงกันข้ามกับกลุ่มเมื่อกี้นะคะที่มีโทษต่างๆนานา ปัญญาพระอริยะเหล่าใดถึงพร้อมด้วยคุณเหล่านั้นตรงกันข้ามกับที่กล่าวไว้ทั้งหมดนั่นเองนะคะปัญญานี้ในตนจึงถึงความเป็นผู้มีขนเรียบโดยยิ่งเพื่ออยู่ในป่าก็คือไม่มีความหวั่นไหวเพราะกิเลสภายในนั้นสงบด้วยกุศลมูล ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีความหวาดกลัวใดๆในการอยู่ป่าเลยนะคะขนจึงเรียบ ก็ผู้ทำบาปกรรมมีปาณาติบาตพูดเท็จโกรธคนอื่นเพ่งเล็งของผู้อื่นเป็นต้นแล้วคิดได้ว่าเราทำไม่ถูกแล้วถ้าคนที่เราทำผิดต่อเขารู้ว่าเราเป็นคนทำไซก็จะต้องคิดตามมาแก้เผ็ดเราเสียทีเดียวนี้แหละจึงหลบเข้าป่า แอบอยู่ระหว่างกอไม้หรือพุ่มไม้พอเขาได้ยินเสียงหญ้าหรือเสียงใบไม้เข้าแม้เพียงนิดหน่อยก็สะดุ้งโทษด้วยความคิดว่าเสร็จแล้วเราคราวนี้เธอรู้สึกเป็นเหมือนถูกคนอื่นมาล้อมไว้และเป็นเหมือนถูกจับฆ่า ส่วนผู้มากด้วยนิวรณ์เหล่านั้น เมื่อไม่ได้พิจารณากำหนดอารมณ์ให้ละเอียดถี่ถ้วนอยู่ในป่าสิ่งที่เห็นในตอนกลางวันย่อมปรากฏเป็นภัยและเป็นของน่ากลัวในตอนกลางคืนเธอมีจิตเป็นอกุศลอยู่แล้วย่อมจะหวาดสะดุ้งด้วยภัยและสิ่งที่น่ากลัวแม้เพียงเล็กน้อยคือเห็นเชือกหรือเถาวัลย์ก็สำคัญว่าเป็นงูเห็นตอไม้สำคัญว่าเป็นยักษ์เห็นเนินดินหรือภูเขาก็สำคัญว่าเป็นช้างเป็นเหมือนถูกสัตว์ร้ายมีงูเป็นต้นทำร้ายเอาฉะนั้นมีท่านใดบ้างไหมคะที่เคยไปอยู่ป่ารวมกลุ่มกันแต่ยังอยู่ห่างๆกันอยู่ และมีความรู้สึกอย่างเดียวกับที่พระองค์พรรณนาเอาไว้นี้หรือไม่นะคะเป็นผู้ที่มีขนเรียบหรือเป็นผู้ที่มีขนชูชันกันแน่คะ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นนะคะพี่ก็เคยไปอยู่ป่าและก็อยู่กันห่างๆนะคะ เวลาล้มตัวลงนอนได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดหน่อยก็เกิดความหวาดระแวงเพราะความที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของศีลต่างๆและยังไม่เข้าใจในวิธีการหลักการว่าในตอนกลางวันนั้นเราจะต้องดูสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะคะว่ามีต้นไม้ใบหญ้าอะไรบ้างในช่วงหลังอีกก็ไปอยู่ในอาคารเดี่ยวๆหลังเล็กๆที่ชายป่าเมื่อได้ศึกษาพระธรรมไปบ้างในตอนกลางคืนนั้นก็จะมีเสียงเหมือนคนเดินก๊อกแก๊กซอกแซกหรือป๊อกแป๊กอยู่แต่ได้ศึกษาแล้วว่าเราต้องดูสิ่งแวดล้อมในที่นั้นๆในตอนกลางวันให้ชัดเจนก็รู้ว่าเสียง ซอกแซกซอกแซกที่เหมือนกับคนเดินทั้งคืนนั้นแท้ที่จริงก็คือใบไม้นั่นเองนะคะที่ลากไปบนหลังคาหรือเสียงก๊อกแก๊กบางทีก็คือกิ่งที่หล่นลงมาบนหลังคานั่นเองการศึกษาในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาในทุกๆเรื่องจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะไม่ใช่ว่านึกอยากจะปฏิบัติก็ไปปฏิบัติตามกันแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยดีไม่ดีก็อาจจะเป็นปัจจัยให้เกิดความเพี้ยนความบ้าเพราะว่าไม่ได้สังเกตว่าในช่วงกลางวันมีอะไรที่ไหนอย่างไรในบางที่มีต้นกล้วยยืนตระหง่านอยู่พอตกกลางคืนความที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้สังเกตออกไปเข้าห้องน้ำก็เห็นเป็นผีเป็นสางไปก็นั่งกราบไหว้กันปลกปลกซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องมีการใส่ใจศึกษาให้เข้าใจตั้งแต่กลางวันและที่สำคัญก็คือหากเราเป็นผู้มีศีลดีนะคะความหวั่นไหวทั้งหลายมันก็จะไม่เกิดขึ้นและเป็นผู้มีการสังเกตมีสติปัญญาที่ได้ศึกษาตามพระธรรมคำสอนมาคอยสังเกตในเรื่องต่างๆตั้งแต่กลางวันดังที่กล่าวไปแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เรานั้นได้รู้ความจริงไม่ใช่มีแต่ความไม่รู้แม้ในเรื่องของสถานที่ต่างๆบรรยากาศต่างๆหมวดธรรมที่เราไปศึกษาและปฏิบัตินั้นเป็นหมวดธรรมตามคำสอนถูกต้องหรือไม่อย่างไร นี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและในการปฏิบัตินั้นเป็นไปด้วยสมถะหรือวิปัสสนาเพราะถ้าหากว่าเป็นไปด้วยสมถะนั้นอารมณ์นั้นจะต้องเป็นอารมณ์เดียวมันเป็นปัจจัยให้สมาธินั้นมีความตั้งมั่น เว้นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือธรรมะหมวดอื่นที่เนื่องด้วย ปรมัตถธรรมดังที่ศึกษากันไปนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของวิปัสสนาแล้วเราก็ต้องมีการศึกษาไปอย่างดีในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมมีสมาธิที่มีกำลังกล้าออกจากสมาธิแล้วจึงจะเจริญพิจารณารูปธรรมและนามธรรมให้ถ่องแท้เพราะสมาธิที่มีกำลังนั้นย่อมเป็นปัจจัยให้ปัญญาที่เจริญวิปัสสนาเข้าไปส่องดูรูปธรรมและนามธรรมย่อมเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากปราศจากนิวรณ์เป็นเวลายาวนานก็สามารถที่จะพิจารณารูปธรรมและนามธรรมจนมีความเข้าใจชัดเจนรู้ชัดว่าอย่างนี้รูปรู้ชัดว่าอย่างนี้เวทนารู้ชัดว่าอย่างนี้สัญญารู้ชัดว่าอย่างนี้สังขารรู้ชัดว่าอย่างนี้วิญญาณเมื่อมีความเข้าใจลักษณะของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้แล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องของปัจจัยในการเกิดของรูปธรรมและนามธรรมก็มีโอกาสที่จะพิจารณาสืบต่อไปได้นานจนเข้าถึงการรู้ชัดในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและก้าวต่อไปในวิปัสสนาระดับสูงสูงจนเป็นปัจจัยแก่มรรคญาณได้การศึกษาที่ถูกต้องถูกตรงเท่านั้นจึงจะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติเพื่อก้าวไปถึงที่สุดทุกข์ค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ